ดีครับทุกท่านครับ โอ้ยแจ้งสว่างแล้วพี่น้องฟ้าสวย ฟ้าสวยงามสวัสดีครับ ฟ้าสวยงามเดี๋ยวผมพาท่านก็ไปดูนะครับวันนี้เราอยู่ในโดมนะครับเราไม่ธรรมดานะครับ มีคนมากางโดมบักใหญ่ให้เราขายด้วยครับวันนี้ ไม่ใช่เด็กธรรมดานะวันนี้เป็นเด็กเส้นเลยนะครับมีโดมใหญ่เลย
เลข25ค่ะ
เลข25เดี๋ยวผมพาชมนะครับวันนี้เราอยู่ในโดม อลังการงานสร้างเลยพี่น้องท่านไปเที่ยววันนี้ท่านจะไม่ร้อนนะครับ สวัสดีครับท่านครับ ประธานใหญ่ผมโอ้สุดยอดเลย <laughs> โอ้ยกล้วยงามขนาดไหนพี่น้องไง กล้วยงามกล้วยงามครับมีเท่าไหร่ท่าน
หวีละ30 บาท
โอ้30 บาทโอ้โหดูสิดูสิดูสิกล้วยหน้าแล้งยังงามขนาดนี้เนาะ สุดยอดเลย เจ้าเก่ามาแล้วอร่อยเลยเนี่ยซื้อประจำเลย เดี๋ยวต้องซื้อไปลูกสาว อ้าวน้องชายผมขายดีมากเลยผักตรงนี้ มึงรู้มีความพยายามอุบาทของเฮ็ดไหนเฮ็ดได้เนี่ย กำละ5 บาท กำละ10 บาท ขายหมดก็ได้ตังค์เนาะ ได้เป็นหมื่นเลยแต่ละวัน อันนี้อะไรบ้างเนาะโอ้นี่ผัก นี่ ผักอะไรเขาเรียกอะไรนะ สลัดเนาะไม่ใช่ผักสลัดบอก
ใช่ค่ะ
กินโอ๊กอะไรพวกนี้เนาะชื่อเฉพาะก็ กินโอ๊กเลดโอ๊ก อันนี้เขาเรียกอะไรนะ สวรสถุงเท่าไหร่ครับนี่
3 ถุง 100
3 ถุง 100 35 3 ถุง 100สวรสอันนี้มะละกอฮอลแลนด์กล้วย ทางนี้ก็กล้วยโอ้ยกล้วยหนาแรงมันก็หลายเจ๋ง เอ๊ะอันนี้แดงหรือเหลือง
แดงค่ะ
อ๋อ แดงแดงแดงเขาเรียกอะไรนะ
แก้วมังกร
แก้วมังกรแดง แก้วมังกรแดง
เอามาจ้ามาก
ขายเท่าไหร่ครับนี่
ถ้าเป็นต้นแบบนี้20 บาท ถ้าเป็นแบบนี้เป็นชุดละ20
โอ้ดีดี แก้วมังกรปลูกได้กินทั้งปีเลย อันนี้จัดยาวเลยวันนี้จัดยาวเลย วันนี้จัดยาวเลยในเต็นท์จัดยาวเลย ก๋วยจั๊บอร่อยนะครับเจ้านี้กินประจำครับคนไม่มีฟันก็กินได้ เหนียว คะน้าปลูกเองไร้สารปลอดสารเนาะปลอดสารพิษ ผักสวนครัวงามๆเลยครับสะระแหน่ใบกะเพราเพียบ
แต่กระตุ้นจะนานเนาะ
มีอะไรแนะนำบ้างวันนี้
นี่น่ะมีแกง
มีแกง
โบราณแกงหัวตาล
ที่อร่อยเอาคือยังบ่ทันขึ้นล่ะมีผมอ่ะ ผัดหมี่เขาเรียกมันผัดหมี่ปะ
ผัดหมี่ค่ะครัวมีจ้ะ
ครัวมีครัวมีเนาะโคราชเราต้องครัวมีอันนี้อะไรอ่ะแกงเปิด
แกงหัวตาล
อ๋อเหรอ
แกงส้มมะรุม
โอ้ย
แกงหน่อไม้ดองค่ะ
โอ้โหทุกอย่างเลย
เดี๋ยวเอาคลิป
ขายดิบขายดีทางด้านนี้ นี่กระเทียม คลิปนี้จะอัดให้เต็มคลิปเลย เชิญนะครับเชิญนะครับวันนี้ท่านใดมาจะได้อยู่ในร่ม มะพร้าวครับมะพร้าวท่านใดมาวันนี้รับรองฝนก็ไม่กลัวแดดก็ไม่กลัว สวัสดีครับ
อาไทย
อร่อยเลยของคุณแม่อร่อยเลยแซ่บมากเลยซาลาเปาซาลาเปาคือมาคนเดียวเหรอวันเนี้ย พระเอก เจ้าลืมตัวช่าง โอเคโอเคขอบคุณครับ
เพราะว่าขนมจีบคุณยายน่ะอร่อยมาก
ขนมจีบคุณยาย
อันนี้ก็อร่อยนะคะเนี่ยไส้กรอบกรอบ
น้ำพริกอร่อยไหมอร่อยไหม รับประกันเลยใช่ไหมโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด ติดตามดูนะครับบุญรักของมิ่งนะครับทาง YouTube ผมจะอัพขึ้น YouTube นะครับเนี่ย อัพขึ้น YouTube อัพขึ้น YouTube ตะกี้ผมโอ้โหอย่าไปโยนใส่กันเลยอย่าไปโยนใส่กัน ดีนะไม่ใช่ทุเรียนนะทุเรียนนั้นยุ่งเลย
ไม่ใช่ยังขอโทษเขาเลย
ไม่เป็นไรหรอกแซวเล่นนี่แม่อย่าไปซีเรียส นี่ท่านผู้ใหญ่ว่าไงท่านผู้ใหญ่ครับ บักสีดามีขายเมื่อปีท่านผู้ใหญ่เนี่ยโอ้ยว่าขนาดเลยโลละ50 บาท
เอาเลยนะคะสวยๆเลย
บักสีดาบักสีดาบักสีดา
ก็สวย
ชมพู่ก็สวยคนขายก็สวยนี
คนขายก็ส่วย
สุดยอด อันนี้หม่ำครับหม่ำของแท้ครับหม่ำของแท้ หม่ำเนื้อหม่ำหมู ของแท้เลยบักใหญ่เลยบักเอฟ บักใหญ่เลยหม่ำเลยใหญ่หม่ำเลย หม่ำเลยใหญ่อะ <laughs> ผัดไทย ของแท้วงแขไลของแท้ของแท้นี่ผัดไทยเส้น จันทบุรีป่ะ เส้นจันทร์มันเหนียวเนาะเมืองจันทร์
เอาปุ๋ยมะพร้าวมาให้เราป่ะ
เพิ่นเอาแล้ว
เพิ่นเอาแล้วคือใคร
โน่นี่แหละนี่แหละมาได้ <laughs> โอ้ยเจ้าเดียวนี่แหละ เอามาแล้วครับมาแล้ว อันนี้ไข่เค็มทองดีนะครับไม่ใช่ทองดีไม่ใช่ของแท้นะครับ ขายมาเจอกันมานี้ร่วม10 ปีแล้วครับยังขายดีเหมือนเดิม เห็นไหมแค่นี้ก็รวยแล้วครับเราไม่ต้องทำอะไรมาก รู้อะไรรู้สักอย่างเดียว อันนี้เขาเรียกอย่างก็ข้าวทอดนี่
ค่ะ
ผมก็เพิ่งมากินอยู่โคราชนี่แหละไม่เคยเห็นนี่เลยอร่อยมาก ข้าวทอดนะครับข้าวทอดวันนี้เรามาอยู่รวมกันนะครับอร่อยมาก ทางนี้ มีอะไรมาวันนี้มั่ง มีอะไรมามั่งวันนี้ไม่ใช่มีอะไรสลัดโล อันนี้อะไรอ่ะ
ข้าวตัง
ข้าวตัง ธนารัตน์35 บาท คลิปนี้ยาวเลยใครดูจบขอให้ถูกหวย
ดีค่ะ
นี่ของแท้ปักใต้ครับปักใต้บ้านเรา เดี๋ยวนี้ต้องซื้อคั่วกลิ้งมีไหมวันนี้
มีค่ะ
เดี๋ยวซื้อคั่วกลิ้งไปให้ลูกสาว
คนเข้ามาในไลน์
นี่
ไอ้นันน่าจะไม่มา
หมูยอ อันนี้ปิ้งมากับปิ้งขายยังไงปิ้ง
25 บาทเรื่อน
นี่มาคือกันโอ้ปิ้งไงพ่อม โอ้ยสุดยอด อันนี้
ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันเนาะ เห็นไหมครับเราไม่ต้องไปซื้อถึงอุบลเลยเนี่ยโคราชเราก็เยอะแยะมากมาย แซ่บคือกัน โอ้เจ้านี้ขายดีมากเลยเนี่ยโดยเฉพาะแกงตัวนี้ผมว่าจะกินยังไม่ได้กินเลยต้องชิมเขาเรียกอะไรนะครับ
แกงเขียวหวานยอดมะพร้าว
โอ้โห
มีเนื้อมะพร้าว
ไม่มีบุญก็ไม่ได้กินนะครับยอดมะพร้าวนะครับมะพร้าวมียอดเดียวนะครับ
สามถุง
แกงเขียวหวาน อันนี้อะไรเนาะนี่
น้ำพริกค่ะ
น้ำพริกที่อย่างเนี้ย
ปานีโนนสูงค่ะ
โอ้ของแท้เลยใช่ไหมเนี่ยปานีของแท้โนนสูงนะ
ค่ะโนนสูง
ถ้า
ย่างป๋าป้าย
ป้าย
จ้ะ
ต้องถามปลาหลอด <laughs> ต้องถามปลาหลอด
ป้าย
ป้าย
ที่128
ป้ายของเรานี่นะต้องถามปลาหลอด ผมแผนก entertain
แผนกขี้คุย
แผนกขี้คุย แผนกขี้คุยขี้โม้ ของตัวเองยังจัดไม่เสร็จเลย ไอ้วุ่นวายไปหมด อ้าว เชิญนะครับใครจะซื้อกระเทียมซื้อหอมที่จะส่งให้เพื่อนดูให้มาซื้อร้านนี้แหละ เดี๋ยวบอกให้เพื่อนมาซื้อตรงนี้ อันนี้คือ เมี่ยงตะไคร้ โอ้โห มีให้ชิมด้วยเหรอครับเนี่ย
ชิมได้เลยค่ะ
คนบ่มีแขวชิมเนี่ย <laughs> โอ้ยกล้วยหวีละ20 บาทพี่น้องเอ้ยเบิ่งนู่นเนี่ย
ปลาสดๆค่ะปลาสด
ปลาอีกก็มีอีก
ปลาขยงก็มีจ้ะ
โอ้ย
มีคนต้องการปลาบูที่แผ่แล้วไหม
ปลาสดปลาหยด ปลาบึกก็มี
ปลาบูที่แผ่แล้วก็มีค่ะ
โอ้ปลาบู ก็มี อันนี้เสื้อผ้าจาก หนองบัวลายจากบัวลายนะครับเนี่ยมาจากบัวลายของสหกรณ์ ครับ ตอนนี้ขยายพื้นที่นะครับกล้วยมากันเต็มอึดเลย อันนี้คลิปนี้ยาวนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม บุญรักคลองมิ่งนะครับไส้เดือนบุญรักฟาร์มวันนี้เราอยู่ ในโดมอย่างใหญ่เลยครับ โดมสวยงามมาก เราอยู่ในโดมนะครับ วันนี้เราอยู่ในโดม วันนี้สว่างแล้วครับ สว่างแล้วเมื่อตะกี้มืดอยู่ ขอบคุณทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปอีกสักคลิปหนึ่งตอนนี้มันสว่างเป็นบรรยากาศที่ดีมาก ข้างนอกก็ฟ้าครึ้มนะครับ ฝนตกมาก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าเรามีเต็นท์ใหญ่ มีคนใจดีมากางเต็นท์ให้เราวันนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ยมาเด้อผู้ใดหิวน้ำมาเด้อมาเด้อ นี่แม่ผมขายกาแฟฮ้อน กาแฟโบราณขนมโอ้ยสารพัดเลยเนี่ย มืออาชีพเลยแซ่บแซ่บ โทรหาในบุญรักได้นะครับ 0818787089 ครับผมขอบคุณครับ
แซ่บ
แซ่บครับกินหมดอยู่แม่กินหมดอยู่